สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับช่อง Alice is me อีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 1 ธันวาคมนะคะ ปี 2564 ค่ะ เป็นวันแรกของการออกกำลังกายนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ย ได้ออกกำลังกายไปแล้ว 1 ชั่วโมงเต็มๆ บอกเลยว่าคลิปที่เอามาออกเนี่ย มีแค่ 2 คลิปเท่านั้นทุกคน มีแค่ 2 คลิป แต่รู้อะไรไหมคะ เหนื่อยมาก เหนื่อยมากนะคะ มันจะมีอยู่2คลิป บอกก่อน คลิปแรกนะคะ เป็นคลิปต่างประเทศ ไม่รู้ว่าเป็นภาษาอะไรเนาะ น่าจะเป็นภาษาฝรั่งเศสมั้งนะคะ แต่เป็นการเต้นแบบละตินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็จะมี3สาวมาเต้นเนาะ ส่วนอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปของคุณเบเบ้นะคะ ซึ่งคลิปของคุณเบเบ้เนี่ยจะผสม cardio กับ bodyweight ไปด้วยนะคะ ซึ่งจะบอกทุกคนก่อนว่าในอาทิตย์นี้นะคะ จะทำอยู่แค่2คลิปนี้ค่ะ ใช่ เราจะทำกันอยู่แค่2คลิปนี้ เพราะว่าเราจะเริ่มนะคะ จากที่มันไม่ยากมากเกินไปนะคะ แต่ว่าหลังจากนี้บางคนพอไปออกแล้วอาจจะบอกว่าไหนบอกว่าง่าย มันไม่ใช่ว่ามันยากนะคะ แต่ว่าร่างกายเรามันยังไม่คุ้นนะคะ ก็คือคลิปแรกเนี่ยมันเป็นคลิปการเต้น ซึ่งมันเป็นการเต้นแบบฝรั่งอะค่ะ เรารู้อยู่แล้วว่าการเต้นแบบฝรั่งอะโหเขาใส่เต็มที่มากเลยนะคะ ซึ่งไอ้คลิปนั้นเนี่ยมันก็จะเต้นแบบเหนื่อยเลย มันเป็นการ cardio ไงคะ ตอนนี้อาทิตย์แรกอะอยากให้ทุกคน cardio ให้ไขมันอะมันเริ่มลดก่อน แล้วก็ cardio ให้แบบกล้ามเนื้อมันแบบเฮ้ยรับรู้ว่าโอเค ฉันกำลังจะเผาผลาญไขมันนะ แล้วก็บวกด้วย body weight นะคะ ซึ่ง body weight ที่ทำเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายเลยนะทุกคน ก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ ก็ทำแค่2คลิปนี้เท่านั้นเองค่ะ 1 สัปดาห์นะ ซึ่งเจ้เองนะคะก็มีทางเลือกให้กับทุกคนค่ะ ถ้าวันไหนไม่อยากออกคลิปเหล่านี้ ก็ไปเดินสลับวิ่งนะคะ เป็นเวลา 1 ชั่วโมงค่ะ ไปเดินสลับวิ่งเป็นเวลา 1 ชั่วโมงนะคะ ตอนแรกก็เดินก่อน เดินฟังเพลงไปด้วยนะคะ เราจะใส่หูฟังฟังเพลงไปด้วย เดินนะคะ 1 เพลง เพลงที่2วิ่ง เพลงที่3วิ่ง วิ่ง2เพลง แล้วก็ มาเดิน 1 เพลง วิ่ง 2 เพลงเดิน 1 เพลง หรืออาจจะวิ่ง 3 เพลงเดิน 1 เพลง เพิ่มเข้าไปเรื่อยๆอะค่ะ จนกว่าร่างกายของเรานะคะ ขาของเราจะแข็งแรงพอในการวิ่งนะคะ ซึ่งทำมาแล้วแล้วก็ลดมาแล้วด้วยนะคะอ่ะทบทวนใหม่นะคะ มี 2 ทางเลือกนะ ทางเลือกที่ 1 ค่ะทำ2คลิปนี้นะคะ 1 อาทิตย์นะคะ เดี๋ยวลิงก์เนี่ย จะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ไปคลิกทำตามกันได้เลยนะคะ ก็จะคลิปแรกก็จะเป็นการเต้นก่อนนะคะ ส่วนคลิปที่ 2 จะเป็นของคุณเบเบ้นะคะ ทั้ง cardio และก็ bodyweight ไปร่วมกัน 1 อาทิตย์ค่ะ ส่วนถ้าใครวันไหนไม่อยากทำนะคะ ก็ไปวิ่งสลับเดินนะคะ วิธีวิ่งสลับเดินก็คือฟังเพลงค่ะ ฟังเพลง เพลงแรกอาจจะเดินก่อน เพลงที่ 2 วิ่ง เพลงที่ 3 วิ่งนะคะ แล้วก็ สลับมาเดิน แล้วก็สลับไปวิ่ง 2 เพลง แล้วก็สลับมาเดิน 1 เพลง อะไรเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเลย ถ้าถามว่าจะวิ่งเลยได้ไหม คิดว่า ถ้าใครแข็งแรงพอนะ วิ่งเลยได้ค่ะ1 ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าตัวเองแข็งแรงไม่พอนะทำแบบที่เจ้บอกก่อนนะเพราะว่าตัวเจ้เนี่ยทำมาก่อนแล้ว แล้วก็ได้ผลกับตัวเองด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะแปะภาพ before ให้ดูก่อนอ่ะ ภาพ before อยู่ตรงนี้ ดูความ เฮ้ย ดูความ พุงสองชั้นของเจ้นะ และดูความ ขาเปลือกส้ม ความขาใหญ่นะคะ ดูเอาไว้ นี่คือคลิป before นะคะของวันนี้ นะคะ หลังจากนี้นะคะอาทิตย์หน้านะ เดี๋ยวเจ้จะกลับมานะคะ แล้วก็ลงคลิป after นะคะ แล้วก็ลงรูป after 1 สัปดาห์นะ ว่าทำตามคลิป 2 คลิปนี้แล้ว จะมีการลดไหมน้ำหนักจะลดลงไปไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะทุกคน อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าทุกคนน่ะทำไม่ได้ หรือว่ามันเหนื่อยเกินไป หยุดค่ะ หยุด แล้วพอตรงไหนพร้อมก็ทำ นะคะ ไม่ต้องแบบว่าอุ้ยฉันต้องทำให้ได้ฉันต้องทำตามเขาให้ได้ ไม่ต้องนะคะ ร่างกายของเรามันยังไม่แข็งแรงพอเนาะ ก็ค่อยๆทำไปนะคะ ค่อยๆทำไป ก็คือถึงเวลาแล้วนะทุกคนที่เราจะต้องมารักตัวเองนะคะ มาใส่ใจตัวเอง มาใส่ใจน้ำหนักของตัวเอง ความสวยของตัวเองนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ วันนี้ก็คงจะมีอัปเดตอะไรประมาณนี้เนาะ วันที่ 1 ของการลดความอ้วนค่ะทุกคน เอาซะ เหงื่อแตกเอาซะหน้ามืดกันเลยทีเดียวนะคะ มันเป็นความเหนื่อยที่จะทำให้เราสุขภาพดีแล้วก็ลดความอ้วนนะทุกคน งั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันวันพฤหัสหน้านะคะ มาอัปเดตว่า หุ่นของเจ๊อะ จะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนนะคะวันวีคนะ จะเปลี่ยนไปมากแค่ไหนนะคะอ๋อลืมบอกไปอย่างหนึ่งเจ๊จะหยุดวันพุธนะคะ เจ๊จะหยุดวันพุธ เราจะออกกำลังกาย 7 วันเลยไม่ได้นะคะทุกคน เราต้องหยุดสัก 1-2 วันนะคะ เพื่อให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยได้พักผ่อนนะคะ ส่วนท่านอื่นเนี่ยจะพักผ่อนวันไหนหรือจะหยุดวันไหนเนี่ยก็แล้วแต่สไตล์แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเลยนะ แต่เจ๊จะหยุดวันพุธนะคะ แล้วก็ออกกำลังกาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ช่อง Alice is me ด้วยนะคะ เราจะได้มาอัปเดตนะคะ ว่าเราผอมลงแล้วก็สวยขึ้นมากแค่ไหนนะคะ อย่าลืมกดนะทุกคน ค่ะ งั้นวันนี้คงต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะ เจอกันวันพฤหัสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีทุกคนจงสวยอย่างแข็งแรงนะคะ บ๊ายบาย